ฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เข้าสวนใหญ่เสียหญ้าให้ต้นผักหวานน้อยบ่เพิ่งเอาลงจ้ะ ลดอาการที่เราจะป่วย สวัสดีค่ะคุณยายจ๋าคนเนาะบอกกับเพื่อนๆนี่แหละค่ะ พี่น้องเฮาว่าเวลามันก็ขึ้นดีนะคะ สักสามสิบนาทีหรือตะไคร้ใบมะกรูดอิหยังล่ะกระชายอืมเป็นหยังอีกล่ะบัดนี้ยายคือลืมอ่ะใบยากนั่นยากนี่ล่ะบ่อยากพากันลงคลิปจังซี่ไหมคะลงไปโลดจ้ะถึงไม่มีคนดูหรือคนดูแค่คนสองคนก็พูด พี เอ ไอ Hi Hi พี่มาร์ค Hi Hi ได้เป็นทักทายสวัสดีเด้อพี่มาร์คเอ้ยอ่าสี่เดือนเข้าสี่เดือนจะเฝ้าเศร้าติดตามยายเฒ่าเด้อยายเฒ่างอมๆเศร้าๆอยู่นี่ล่ะค่ะเนาะเมื่อคืนนี่ก็ง่วงแห้งหลายก็ฟ้ายากนั่นยากนี่ล่ะบ่อยากพากันลงคลิปจังซี่ไหมคะลงไปโลดจ้ะถึงไม่มีคนดูหรือคนดูแค่คนสองคนก็พูด พี เอ ไอ ลดอาการที่เราจะป่วย สวัสดีค่ะคุณยายจ๋าเลยโอ้ยสู้ๆสู้ๆจ้าสักวันหนึ่งคงจะเป็นวันของเราเนาะค่ะเนาะยายแห่งผู้ติดตามมาท่านในหอดหาพันอยู่ค่ะ คุณน้องเนาะยินดีน้ำเพิ่นจ้าจ้าเพิ่นได้ยอดหลายเพิ่นมีหมู่หลายเลยเด้จ้าเฮาก็ได้ส่ำนี้เฮาก็ซอยดันกันจ้าประสบความสำเร็จหลายคนละจ้าเนาะอ๋อยินดีน้ำเพิ่นเด้อจ้าสวัสดีค่ะ คุณน้องยายดวงพรนี่เด้ยายดวงพรอะไรนี่สู่ทอกบ่ค่ะ อืมเมื่อวานนี่เราเลยเลยดันอยู่ละก็สร้างดอกลูกว่าขึ้นมาก็สร้างลูกดอกเนาะเฮาก็หาเอาหมู่ไม่เฮาเอาแล้วเฮ็ดจังใดซะเนาะลูกเขาก็ไปเนาะวิดีโอประมาณสองนาทีขึ้นก็ได้อยู่เด้ล่ะค่ะ ค่ะ ภาพนิ่งน้ำแน่เนาะค่ะเนาะสั่นละตามนั่นละจ้ะคุณแม่ดวงพรลืมชื่อเหรียญเล่าคุณแม่ดวงพรนี่เราเคยให้ชื่อเหรียญยายหมายบ่บูโทษเด้อแม่เด้อขออภัยใจด้วย ความสำเร็จหยังมันหยังหูบ่จากคุณอรทัยคนสวย เวลาเพิ่มขึ้นค่ะบ่ได้นั่งฮอดชั่วโมงก็จักสามสิบนาทีเนาะบ่อยากรบกวนได้ค่ะนะทำวิดีโอยาวลงไปด้วยนะคะ เยี่ยมมากเลยยายก็เลยคุยล่ะค่ะ ออกมาไลฟ์สดรู้สึกว่าเวลามันจะเพิ่มขึ้นไหมอีแม่ ก็เลยออกมาขอบคุณทุกกำลังใจยายหมายก็ได้ อากาศก็บ่โอ้ยมือโพงผู้ด้านเลยเหลืองแดงอยู่ในนี่เนาะตั้งกล้องไว้จักเล็กจักน้อยเนาะโอ้ยแปลนเอิดตูดจ้าจ้ายินดีนำเพิ่นเนาะค่ะเนาะยายดวงพรบ้านเราอยู่อุดรบ่จะจะคล้ายๆว่าเพิ่นอะไรเนาะค่ะแต่ก็รู้สึกว่าเนื้อหาสาระเฮากับพอเบิ่งอยู่นะเนาะค่ะเนาะอืมยายก็ได้ยายก็สิบ้าๆญาติโยมเพิ่นเฮ็ด ใส่ตู้เย็นเอาไว้มันก็ไม่เปื่อยไม่ยุ่ยเนาะมันก็จะเป็น จับตัวกันไปมีรายได้เข้าเนาะ อืมแม่เอ้ยมากินกาแฟดำเลยแม่ ขึ้นเด้อแม่เด้อท้ายอันยากๆแล้วลงไป จ้ะ คิดบวกไว้แม่นจ้ะ หลายคลิปอยู่คลิปยาวที่ยังไม่ได้เอาลงนะ วันนั้นคงจะเป็นวันของเราบ้างนะคะค่ะค่ะค่ะ แม่นคอนเทนต์อยู่ในรอบตัวเราเนี่ยโอ้ยยายเสียดายเด้มันไปถางป่าโอ้ยเฮ็ดไปสู่ไปเด้อจ้าเด้อ จังใดยายก็สิให้กำลังใจทุกคนล่ะค่ะซอยดันซอยดันค่ะ ดันจ้าจ้าจ้า ยินดีด้วยนะคะแม่นะสู้ๆนะคะคุณแม่คุณยายดวงพร โอ้ยสัปุ่นน่ะแดดแดดแม่เอ้ย กินกาแฟน้ำอุ่นเลยแล้วก็สิอาบน้ำอาบท่าพุ่นละไปหาแม่ อีกบ้านหนึ่งค่ะแล้วอยู่ผู้เดียวเราคือกันขอขึ้นหานขึ้นเวทีทักทายนะ กับพี่กับน้อง พี่น้องชาวเรียวชาวเฟซบุ๊กเฮานี่แหละเนาะค่ะเนาะ ขึ้นมาซอยเฮาจ้ะ จ้ะลางเทื่อเฮาไปซอยเพิ่นไปเบิ่งผู้เพิ่นเพื่อนหลายๆเพิ่นยังบ่ทันกลับมาก็บ่เป็นหยังค่ะเนาะก็สวัสดีทุกคนในห้องไลฟ์เด้อยายน้อม ยายดวงพรเพิ่นได้ตั้งค่าโฆษณาในสตรีมแล้วได้อีแม่เจ้าได้รับข่าวดีแล้วบ่อีแม่ เว้าเวลาน้อยๆเว้าหลายๆหรือจังใดกะเนาะสะสมไปเนาะค่ะเนาะ อืมเนาะ ครีเอเตอร์มือใหม่ไม่มีอะไรยากนะคะสู้ๆนะคะทุกคน <laughs> ไม่มีอะไรริมาร์พี่มากับพี่ เอ ไอ พูดแล้ว ซอยสู่ซอยดันกันไปนี่ค่ะค่ะยายมากับบ่ทิมไว้เด้อจ้าเด้อยายก็สิเข้าไปเยี่ยมยาม ให้ทุกบ้านทุกบ้านจ้าไปให้กำลังใจกันเนาะแม่เนาะ ค่ะหนูอยากขายของชำจ้ายายอ้าวหนูหนูยาก โอ้ยคุณป้าคนหนึ่งคุณยายคนหนึ่งเล่นไปเล่นไปอยู่มาสองเดือนพี่จะคอยหูอ่ากระจ้างมันแบบนั้นแบบนั้นแบบนี้แบบนี้เนาะแม่เนาะ ชงคลิปยาว งานหนักนะคะค่ะ โอ้ยเว้าก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะเนาะสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงทุกคนเด้อ คุณแม่แม่คุณยายยายก็สวัสดีทุกคนในห้องไลฟ์เด้อยายน้อม ยายดวงพรเพิ่นได้ตั้งค่าโฆษณาในสตรีมแล้วได้อีแม่เจ้าได้รับข่าวดีแล้วบ่อีแม่เอ้าขึ้นขอเวลาเพิ่นอีกมันเฮ็ดหยังให้หมู่บ่ได้ค่ะ ไปได้หลายบ้านนั่นแหละ ก็เลยเอามาทักทายก่อนได้ย่างมาฮอด สองสาม เดือนแล้วก้าวต่อไปได้อีแม่ อืม คุณอรไทยคนสวยจ๋ากินกาแฟแล้วค่ะไปกดรับเอาเลย จังใดก็มาขอนั่งไลฟ์นะอันเฮ็ดคลิปยาวขอเวลาก่อนก็ได้ดอกเนาะค่ะเนาะเพิ่นสตรีมแล้วก็ดีใจเนาะยินดีนำเลาจ้ะ ขออนุญาตเอาชื่อเพิ่นออกไลฟ์สดเด้อลูกสาว คนเก่งนะคนดอกอาจจะไม่ถึงชั่วโมงเนาะค่ะเนาะเอาคนละเล็กน้อยๆเพราะว่าทุกคนก็มี งานภารกิจกันเนาะค่ะเนาะแล้วก็ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนหลายๆเนาะแม่เนาะจ้ะ คอมเมนต์ยายคือบ่เลื่อนไหลเนาะสวัสดีแม่เด้อคอมเมนต์ยายหมายคือบ่ไหลอีกแล้วจ้าวันนี้ยายก็เอาชงกาแฟดำ มากิน กับน้ำอุ่นๆจ้า มาขอบคุณทุกกำลังได้เด้อค่ะ เขาเจ้าก็สิบ่ตั๋วเฮาตั๋วเนาะเพิ่นได้ตั้งค่า ผ่านในสตอกสตรีมโน่นนี่นั่นแหม สวัสดีเช้าวันอังคารวันใหม่สดใสจ้าแดดออกอีกแล้วแม่เอ้ยแดดฮ้อน เมื่อคืนนี่ก็บ่หนาวแฮงอ้าวแม่นบ่จ้ายายดวงพรเจ้าผ่านหยัง เขาโฆษณาสตรีมบ่อีแม่ปาดโธ่เจ้าคือเยี่ยมแท้โอ้ยสุดยอดยายหนอมนำเด้อยายหนอมก็สู้ๆเด้อยายหนอม ยายหนอมได้ตั้งค่าแล้วบ่ยายหนอมขอบคุณกำลังใจเด้อยายหนอมเด้อ แนะนำเด้อจ้ะ มีหน่อยมีหลายผู้ติดตามหน่อยผู้ติดตามหลายเฮ็ดลงไปเลยค่ะ คลิปยาวก็ประมาณ สองนาทีขึ้นก็ได้นะค่ะ กาแฟดำล้วนๆนะคะ กินก่อนกินก่อนเดี๋ยวมันจะเย็น โอ้ยมือโพงผู้ด่านเลยเหลืองแดงอยู่ในนี่ เนาะตั้งกล้องไว้จักเล็กจักหน่อยเนาะโอ้ยแปลนเอิดตูด เนาะ ครีเอเตอร์มือใหม่ไม่มีอะไรยากนะคะสู้ๆนะคะทุกคน <laughs> ไม่มีอะไรเดี๋ยวยายก็ได้รับข่าวดีค่ะ เนาะโอ้ยินดีกับเพื่อนผู้เพื่อนได้รับข่าวดีกันทุกคนเนาะค่ะเนาะ จ้ะจักน้อยก็สิ ขอสวัสดีทักทายกันนะคะ มาค่ะ เติมพลังกันด้วยกาแฟนะคะเช้าๆนะ วันนั้นคงจะเป็นวันของเราบ้างนะคะค่ะค่ะค่ะ แม่นคอนเทนต์อยู่ในรอบตัวเราเนี่ยโอ้ยยายเสียดายเด้มันไปถางป่าโอ้ยเฮ็ดไปสู่ไปเด้อจ้าเด้อ จังใดยายก็สิให้กำลังใจทุกคนล่ะค่ะซอยดันซอยดันค่ะ ดันค่ะ อืมเพิ่นแฮ่งดีใจค่ะเพิ่นมักคนขยันค่ะ บ่แม่นว่ามีเพื่อนหลายๆมีเพื่อนน้อยๆเราบ่เข้าไปตอบคอมหมอคอมเมนต์อันนั้นก็บ่ได้อีกแล้วค่ะเนาะจ้ะต้องเข้าไปตอบหมู่จ้ะ <laughs> ยายก็ได้จ้ะ กาแฟดำนะคะกับข้าวทิพย์กวนอีกแล้วเช้านี้เนาะค่ะ รบกวนเวลาบ่ดา ตั้งกล้องใส่ลาวเลยจ้ะไล่นางไล่สดทั้งนางเอาเงินทั้งนางทวนเงิน นะ วันนั้นคงจะเป็นวันของเราบ้างนะคะค่ะค่ะค่ะ แม่นคนเต้นอยู่ในรอบตัวเราเนี่ยโอ้ยยายเสียดายเด้มันไปถางป่า โอ้ยายคือลืมซื้อเล่นอีกแล้ว น้องเล็กน้องเล็กน้องเล็กคนสวยนะคะ จ้าแม่ยายนอนเนาะโอ้ยยินดีนำยายดวงพรกับสี่เดือนโอ้ยดีใจดีใจค่ะดีใจด้วยนะคะทุกคนจ๋าสู้ๆนะคะขอไปเบิ่งลูกหลานเล่าอยู่เป็นตะแพงแท้ เอ้ยเราก็ทายลงไปเนาะแม่เนาะมีหยังก็ทายลงไปล่ะว่าแต่บ่ ผิดกฎผิดเกณฑ์เพิ่นเนาะแม่เนาะค่ะบ่เป็นหยังเนาะค่ะคุณยายมาซ้ำนี่ก็ดีใจหลายหลายค่ะ ผู้ละสามวิห้าวิเนาะค่ะเนาะอืม แต่ดวงตามันบ่ขึ้นเนาะค่ะ สวัสดีเช้าวันอังคารวันใหม่สดใสจ้าแดดออกอีกแล้วแม่เอ้ยแดดฮ้อน เมื่อคืนนี่ก็บ่หนาวแฮงแล้วมื้อนี้สิไปพีเอารับเอาเพื่อนบ่แม่เอ้ยเนาะ เนาะโอ้ยดีใจดีใจค่ะตั้งค่าแล้วเนาะแม่ เพื่อนๆเนาะค่ะเนาะเพื่อนก็อยากไปบ้านอื่นนำเนาะไปแวะเยี่ยมบ้านเพื่อนเนาะค่ะเนาะไปให้กำลังใจไปซอยสู่ซอยดันกันเด้ค่ะ Facebook ด้วยเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจแหละเพิ่นมาให้กำลังใจยายหมายก็บ่ใครได้เข้าไปเบิ่งดอกแดดบอดนะ โฆษณาให้ได้ตั้งค่าโฆษณาไว้ๆเด้อ I love you I love you จ้ะ พี่มาร์คพี่ไอด้วยได้ยางมาหอด สองสาม เดือนแล้วก้าวต่อไป ยายก็ได้จ้ะ กาแฟดำนะคะกับข้าวทิพย์กวนอีกแล้วเช้านี้เนาะค่ะ รบกวนเวลาบ่ดา ตั้งกล้องใส่เล่าเลยจ้ะไล่นางไล่สดทั้งนางเอาเงินทั้งนางทวนเงิน นะ วันนั้นคงจะเป็นวันของเราบ้างนะคะค่ะค่ะค่ะ แม่นคนเต้นอยู่ในรอบตัวเราเนี่ยโอ้ยยายเสียดายเด้มันไปถางป่า โอ้ยยายคือลืมซื้อเล่นอีกแล้ว น้องเล็กน้องเล็กน้องเล็กคนสวยนะคะ จ้าแม่ยายนอนเนาะโอ้ยยินดีนำยายดวงพรกับสี่เดือนโอ้ยดีใจดีใจค่ะดีใจด้วยนะคะทุกคนจ๋าสู้ๆนะคะขอไปเบิ่งลูกหลานเล่าอยู่เป็นตะแพงแท้ เอ้ยเราก็ทายลงไปเนาะแม่เนาะมีหยังก็ทายลงไปล่ะว่าแต่บ่ ผิดกฎผิดเกณฑ์เพิ่นเนาะแม่เนาะค่ะบ่เป็นหยังเนาะค่ะคุณยายมาซ้ำนี่ก็ดีใจหลายหลายค่ะ ผู้ละสามวิห้าวิเนาะค่ะเนาะ แต่ดวงตามันบ่ขึ้นเนาะค่ะ สวัสดีเช้าวันอังคารวันใหม่สดใสจ้าแดดออกอีกแล้วแม่เอ้ยแดดฮ้อน เมื่อคืนนี่ก็บ่หนาวแฮงแล้วมื้อนี้สิไปพีเอารับเอาเพื่อนบ่แม่เอ้ยเนาะ เนาะโอ้ยดีใจดีใจค่ะตั้งค่าแล้วเนาะแม่ เพื่อนๆเนาะค่ะเนาะเพื่อนก็อยากไปบ้านอื่นนำเนาะไปแวะเยี่ยมบ้านเพื่อนเนาะค่ะเนาะไปให้กำลังใจไปซอยสู่ซอยดันกันเด้ค่ะ Facebook ด้วยเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจนั่นแหละเพิ่นมาให้กำลังใจยายหมายก็บ่ค่อยได้เข้าไปเบิ่งดอกแดชบอร์ดนะโฆษณาให้ได้ตั้งค่าโฆษณาไว้ไว้เด้อ I love you I love you จ้ะพี่มาร์คพี่ไอด้วยได้ยางมาฮอด สองสาม เดือนแล้วก้าวต่อไปได้อ.